สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai Living in Guam USA ค่ะ วันนี้ยายมะลิจะพาทุกคนไปนึ่งปลาตัวใหญ่ห่อเมี่ยงนะคะ วันนี้ แล้วก็ยายมะลิก็จะมีเมนู อ่าปลานึ่งซีอิ๊ว มีเมนูหลายอย่างค่ะวันนี้เพราะว่า เพื่อนยายมะลิก็จะมากินข้าวกับยายมะลิที่บ้านอีกแล้ว ก็เลยจะทำกับข้าวให้เพื่อนกินเนาะก็เลยมีนึ่งข้าวเหนียวมีอะไรหลายอย่าง เดี๋ยวยายมะลิจะพาไปดูว่า ยายมะลิจะทำอะไรมั่งค่ะวันนี้ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ยายมะลิก็กำลังจะนึ่งข้าวเหนียว ตอนนี้ยายมะลิมีครัวข้างนอกแล้ว ก็จะสบายหน่อยนึง ก็เลยเลยนึ่งข้าวเหนียวอยู่ค่ะ ตอนนี้ ค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียวก็ใกล้จะสุกแล้วเนาะ ยายมะลิก็จะนึ่งข้าวเหนียวก่อนแล้วถึงจะนึ่งปลาห่อเมี่ยงเนาะ มะลิก็นึ่งข้าวเหนียวเสร็จเลยค่ะยายมะลิจะมาแพ็คข้าวเหนียวเนาะ แพ็คข้าวเหนียวใส่ถุง ใส่ถุงเล็กๆแบบนี้ค่ะ ใส่ถุงเล็กๆแบบนี้เวลา เวลาเพื่อนมาเขาก็จะได้กินง่ายเนาะ ก็จะแบบกินถุงใครถุงมันไม่ต้องใช้มือรวมกันอะไรเงี้ยค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมีโควิดอยู่เนาะ ต้องรักษาความสะอาดนิดนึง ถึงกินข้าวกับเพื่อนยายมะลิก็ต้อง อ่า make sure ว่า safe เนาะ โอเคค่ะ ทางอ่าบ้านยายมะลิเขาจะทำแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้ถุงข้าว ถุงข้าวยายมะลิก็จะใช้เป็นประโยชน์นะคะ บ้านยายบ้านยายมะลิเขาเรียกไอ้เขาอืม แล้วก็จะมีน้ำแบบนี้ น้ำแบบนี้ไว้รองมือหรือรองไม้ไม้คนแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าทำแบบนี้ทำให้ข้าวเหนียวแล้วก็นุ่มแล้วก็อร่อยค่ะ อืม แล้วก็คนเนาะ คน คนแบบว่าให้ข้าว ให้ข้าวเข้ากัน อืม แบบว่าให้มันเหนียวนุ่มเนาะ อืม เนี่ยเวลายายมะลินึ่งข้าวเหนียวก็จะทำแบบนี้ ถึงพรุ่งนี้เช้าข้าวเหนียวก็ยังนิ่มอยู่ค่ะ ใช้ถุงข้าวให้เป็นประโยชน์ <laughs> เพราะว่าที่บ้านยายมะลิเขาจะใส่แบบเป็นเป็นกระด้งเนาะเขาเรียกเป็นกระด้ง แล้วก็มีเอ่อ อะไรที่ที่ป้องกันไม่ให้มันมันข้าวเหนียวมันติดเนาะอืมเขาจะมีคล้ายๆแบบถุงแบบนี้แหละ อืมเขาจะมีขายเนาะที่เมืองไทยอ่ะอืม แล้วยายมะลิก็ล้างมือแล้วนะคะ ทุกคนยายมะลิก็จะเอามือ เอามือใส่น้ำนิดนึง อืมแล้วยายมะลิก็จะแพ็คอันนี้เริ่มจะแพ็คค่ะไม่ต้องคนนานนะคะ ทุกคน คนแค่พอให้มันข้าวข้าวมันเข้ากันเนาะ นี่ค่ะ ก็จะแพ็คแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยายมะลิก็จะมีถังถังตัวนี้ไว้ใส่ข้าวเนาะทำให้ข้าวร้อนอยู่ได้นานพอแพ็คเสร็จก็ยายมะลิก็จะใส่ใส่ในถังไว้แบบนี้ ข้าวก็จะอยู่ได้นาน กินข้าวเหนียวอร่อยอร่อยวันนี้ <laughs> มาค่ะ สงสัยวันนี้เพื่อนๆเขาจะมากันหลายคนอยู่วันนี้ เพื่อนๆเขาก็ชอบมาบ้านยายมะลิเพราะว่ามันธรรมชาติเนาะ มันอยู่ในป่า <laughs> มันไม่ใช่อยู่ในป่าอยู่ในสวนนู่นตะโจ กำลังเดินทำนู่นทำนี่ความสะอาดทำความสะอาดรอบๆบ้าน <laughs> ให้ยายมะลิ วันนี้ตะโจเขาก็มีตัดต้นไม้ อ่าเก็บขยะ ให้ยายมะลิ อยู่บ้านสองคนตายายก็จะแบบนี้ค่ะ ทำนู่นทำนี่เนาะ นี่ค่ะปลาที่ยายมะลิจะนึ่งวันนี้ ตัวใหญ่มากต้องให้ตาโจตัดครึ่งให้เพราะว่ามันใส่ซึ้งไม่ได้ค่ะทุกคนก็เลยต้องให้ตาโจแกตัดครึ่งให้เนาะ ผ่าครึ่ง ก็ปลามันตัวใหญ่มาก ยายมะลิก็นึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วเนาะตอนนี้ยายมะลิก็จะมานึ่งปลาต่อปลานี้ตาโจแกก็ตัดครึ่งให้ยายมะลิแล้วเพราะว่าตัวมันใหญ่เนาะมันจะเข้าซึ้งไม่ได้ ยายมะลิก็เลยจะ ตัดครึ่งเนาะอันนี้เขาเรียกปลาลาปูลาปูเนาะ แล้วในซึ้งนี้ยายมะลิก็จะเตรียมไว้แล้วค่ะมีก็จะมีใบเตย แล้วก็มีใบอ่าใบข่าเพื่อความหอมเนาะรองไว้ข้างล่างก่อนก่อนที่เราจะนึ่งปลาแล้วก็ยายมะลิก็จะมีใบตะไคร้ ใบตะไคร้เดี๋ยวยายมะลิก็จะมาลองใส่ข้างล่างด้วยกันเนาะจะได้หอมแล้วก็ใบตะไคร้นี่ยายมะลิก็จะ พันพันแล้วก็ยัดในท้องด้วยค่ะเพราะว่าเพื่อความหอมของปลาเนาะเพื่อ ดับกลิ่นคาวด้วยเนาะโอเคไปทำกันเลยค่ะค่ะยายมะลิก็จะใส่เกลือนะคะทุกคนอันนี้เกลือค่ะ เป็นเป็นเกลือสีชมพูนะคะยายมะลิจะใช้เกลือสีชมพูเพราะว่า ยายบ้านยายมะลิใช้เกลือสีชมพูเนาะอืมนี่ก็จะเป็นเกลือเกลือไม่ต้องใส่เยอะนะคะทุกคนใส่แค่พอให้มันแบบว่ามีรสชาติ นิดหน่อยเนาะจะได้ความเพื่อความอร่อยอืม ยายมะลิก็จะลูบตัวปลาแบบนี้ใส่ในท้องด้วยค่ะอืมใส่ในท้องท้องใหญ่มากดู ท้องอย่างใหญ่ <laughs> นี่ค่ะยายมะลิก็จะใส่แค่พอเฉพาะเกลือค่ะ อืมใส่เกลือ เกลือใส่ในท้อง แล้วยายมะลิก็จะมีตะไคร้ค่ะตะไคร้แบบนี้เนาะยายมะลิก็จะพัน ยายมะลิก็จะพันตะไคร้ยัดในท้องเพราะว่าเพื่อความหอมเนาะแล้วก็ดับกลิ่นคาวด้วย นี่ค่ะยายมะลิก็จะพันแบบนี้ บ้านยายมะลิมีตะไคร้เยอะใส่เยอะๆเลย <laughs> สวนเราเองตะไคร้เยอะไม่ต้องห่วง อืมเพื่อความหอมจะใส่ในท้องแบบนี้ เดี๋ยวยายมะลิ นี่ค่ะสำหรับซึ้งสำหรับซึ้งยายมะลิก็จะตัดตะไคร้ลงไปด้วยค่ะ ที่รองข้างล่างซึ้งเนาะ อืม ยายมะลิก็จะตัดแบบนี้ใส่ไปเลย เพื่อความหอมอืม เดี๋ยวเราก็จะเอาปลาใส่เลยค่ะ ปลาของเรา พอดีเลย พอดีซึ้งเลย ยายมะลิได้ซึ้งใหญ่มาจากเมืองไทยพอดีเลย นึ่งปลาตัวใหญ่ได้ตัวหนึ่งพอดีเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปนึ่งปลากันเลยค่ะ นึ่งปลาของยายมะลิก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ อันที่เป็นดอกไม้นี่ก็ทานได้นะคะ ทุกคน เขาเรียกดอกอ่อมแซบค่ะทุกคน อ่อมแซบ แล้วก็ใบนั้นผักหวานบ้านเนาะ กินได้หมดเลยค่ะ ที่ยายมะลิ อ่า ตกแต่ง แล้วก็ใบอันนั้นก็เป็นยอดไผ่ ยอดไผ่นี้ก็กินได้ เป็นยาเนาะ นึ่งปลาของยายมะลิก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวยายมะลิก็จะไปตำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ ตามน้ำจิ้มแซ่บๆแล้วก็ห่อเมี่ยงกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานน้ำจิ้มกันเลยค่ะยายมะลิก็นึ่งปลาเสร็จแล้วเนาะยายมะลิก็จะทำน้ำจิ้มในนี้ก็จะมีมีกระเทียมยายมะลิก็ใส่กระเทียมแล้วเนาะ ใส่กระเทียมแล้วยายมะลิก็จะใส่พริก อันนี้ยายมะลิก็จะทำไม่เผ็ดมากค่ะทุกคน เพราะว่ายายมะลิยังกินเผ็ดมากไม่ได้เนาะ ก็จะทำแบบไม่เผ็ดมาก อันนี้ก็จะมีพริกกระเทียมค่ะทุกคน เมื่อตำพริกเสร็จแล้วเราก็จะ อ่า ตำจะใส่ถั่วตัดด้วยนะคะทุกคน อันนี้ตำแบบน้ำจิ้มแบบถั่วตัดเนาะ ยายมะลิก็จะมีถั่วตัด ถั่วตัดนี่ยายมะลิก็เอามาจากเมืองไทยเนาะ ยายมะลิก็จะตำถั่วถั่วตัดใส่ให้มัน เอาถั่วตัดใส่ให้มันเข้มข้นเนาะ เดี๋ยวยายมะลิก็จะใส่น้ำตาลปี๊บค่ะทุกคน น้ำตาลปี๊บเพื่อความอร่อยเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่ก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ เพราะว่าไม่มีแบบเป็นเหมือนบ้านเราเนาะ
Your Korean, uh,
Yeah, mother.
is it any good?
Yeah. โคกใบนี้เนี่ยยายตาโจซื้อมาให้มะลิยายมะลิจากเกาหลีกับทุกคน เขาก็นั่งข้างนอกเขาถามว่า เธอใช้โคกมาจากเกาหลีเหรอแล้วยังไม่บอกว่า ใช่
You know, you can wear it as a hat
อืม
during rainy season. It fits your head.
ครกแบบนี้ดีมากไม่มีไม่ต้องกลัวว่าแตกกับทุกคน <laughs> จะเป็นครกอลูมิเนียม โอเคเราก็จะตำเข้ากันแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาปรุงกันเลยค่ะยายมะลิก็จะใส่คารามันซี่นะคะ ทุกคน เพื่อความเปรี้ยวเนาะน้ำปลาเลยค่ะ ใส่น้ำปลาสามช้อนไปก่อนเนาะ เราชอบรสไหนเราก็ชิมเอาเลยค่ะ เดี๋ยวมาได้ชิมก่อนนะคะ อืม อร่อยแล้วค่ะทุกคนไปจัดจานกันเลยค่ะ น้ำจิ้มของเราก็เสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มถั่วตัดเนาะ ถั่วตัดเย็นนี้ก็ซื้อมาจากเมืองไทยพอดีก็เลยมีถั่วตัด ก็เลยได้ทำน้ำจิ้มถั่วตัดเนาะ ในน้ำจิ้มก็เรียบร้อยปลาก็เรียบร้อยไปห่อเมี่ยงกันเลยค่ะ นี่ค่ะห่อเมี่ยงพร้อมแล้วน้ำจิ้มก็พร้อมปลาก็พร้อมค่ะอืม มาค่ะตำส้มตำ อืมนี่ส้มตำแซ่บๆวันนี้วันนี้บ้านยายมะลิมีส้มตำด้วยอืม ดูดูแม่ครัวซะก่อนโน่นโป้งเล้งโป้งเล้งเนี่ย <laughs> มันตำแล้วมันกลนวะเนี่ย
ยังไงมันมันต้องใส่น้ำก่อนไม่ใช่เหรอ
ใส่แล้วใส่แล้วนี่ไงใส่อยู่
โอ้ยอย่างนี้ต้องไปตำแข่งไอ้นั่นน่ะครกเหล็กหน้าอะไรแถวบางนาหรืออะไรที่มันขายอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
ตำแล้วครกมัน
ปัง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 แต่มันตำส้มตำอ่ะ
อืมอืม
ครกเหล็กอ่ะ
อ่าส้มตำโอ้หอมแล้วหอมแล้ว
อ่ะมาอยู่นะมาอยู่นะอย่าว่าไปอย่าว่าไป
อืมมาอยู่นะ เออหอมอยู่นะ
เอาเส้นเป็นเส้นนะไม่ตำละเอียดอ่ะ
นี่ค่ะส้ม
ไม่สิไม่สิ
นี่ส้มตำค่ะส้มตำคนถ่ายไว้ก็น้ำลายไหลไป
หมดเลยแล้วนะ
อืมส้มตำอืม โอเคค่ะตอนนี้ยายมะลิกับเพื่อนๆก็พร้อมจะรับประทานแล้วค่ะก็มีปลานึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปให้ป้ามารีถ่ายกดถ่ายวิดีโอก่อนลูก
อืม ปลานึ่งแล้วก็มีเส้นหมี่เนาะเส้นหมี่แล้วก็มีผัก ผักเยอะแยะหลายอย่างผักหอมเมี่ยงเนาะอันนี้ปลานึ่งซีอิ๊วก็มีส้มตำ
อันนั้นปลานึ่งซีอิ๊วอันนั้นปลานึ่งบวย
ตรงไหนอ๋อ cut more
แล้วก็มีอ่าผัดหมี่โบราณแล้วก็นี่ปลานึ่งบ๊วยปลานึ่งบ๊วยเสร็จแล้วก็ ไก่อะไรนะ
ไก่ไก่ไก่
ไปจัดน้ำแดง
ไก่น้ำแดง
เออปีกไก่น้ำแดงขาไก่
แต่เป็นน่องวันนี้
เออน่องไก่น้ำแดง
น่องไก่น้ำแดง
วันนี้เป็นน่อง
แล้วก็ผักหลายอย่างนะฮะอืม
แล้วก็ข้าวเหนียว
อันนี้ค่ะเพราะว่าเพราะว่าญาติบ้านยายมะลิจะแมงวันเยอะก็จะช่วยๆกันไล่แมงวันแบบนี้ค่ะ
ขับมาไม่ขับ ภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
<laughs> ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ทำไมมาวานกลัวแล้วเนี่ย
บ้านยายมะลิจะมีต้น
มวย
น้องเบาๆ
กล้วยไหม
สวนป่า
เบาๆสูง
<laughs> ก็
ไผ่
สูง
ก็จะช่วยกันพัดแมลงวันแบบนี้ค่ะ
เขีย ว
นี่ค่ะ ทุกคนก็จะไล่แมงวันก่อนนะคะก่อนเอ็กซ์ไซส์ก่อนจะกินข้าวค่ะ
เขาคงดูไอ้พวกนี้ทำอะไรกันวะ
กำลังฟ้อนเลยเลยถวายอาหาร
เพราะว่ากินข้างนอกกันเนาะแมงวันก็จะเยอะนิดนึงก็เลยต้องพากันพัดแบบนี้ค่ะ ก่อนจะกินเนาะแมงวันเยอะ มาค่ะเย็นวันนี้ยายวันนี้มีเพื่อนมากินข้าวที่บ้านเยอะแยะ
อันนี้ก็เผ็ดนะ แต่เผ็ดหน่อยเดียว
สุซาสุซา
ถ้าไม่เผ็ด
แซลมอนกับอันนี้คือแบบ
สุด
แต่อันนี้ก็ไม่ค่อยเผ็ดนะเนี่ย
ไม่เผ็ดมากเกิน
ทำไมปาก
อืม
ไป
ทำไมทำไมปากแตกเลือดอย่างนั้นลูก
เนี่ย กินกับแซ่บ
ลองชิมอันนี้น้องแนนเผ็ดนะ
นี่ต้องให้น้องแนนของเพจอ่ะ อืม
จุ่มเลยได้ไหม
มาแล้ว
จุ่มได้จุ่มโลดจุ่ม
ไม่ใช่ในในเนี่ย
ราดเลยไหมล่ะเนี่ย
โลด
ขนาดไล่มันยัง
เขาแบ่ง
อยากจุ่ม
เกาะเลย
สองจาน
อ่ะไม่ใช่อยาก
พี่อัน
ราดเลย
จุ่มอ่ะ
นั้นเถอะทางนี้พี่จะได้
อ๋อจุ่มอ่าจุ่มจุ่ม
จุ่มเลย
พี่จะได้วิจารณ์ที่วางจาน
แบบกินอย่างเงี้ยแล้วมันมันดูยั่วยั่วอย่างเงี้ยหืม
ใช่เออใช่ น้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหลน้ำลายไหลมาค่ะอร่อย
พริกกะเหรี่ยงไหมคะพริกกะเหรี่ยง
อร่อยด้วยกัน เบอร์พี่ติ๋มอยากลองเพจ
ต้องกินกับอะไรกินกับ
อืม ไม่ต้องแตะจิ้มไปเลยไม่ต้องเกรงใจ
เอาแต่แต่
ค่ะวันนี้ยายมะลิก็พามากินข้าวนะคะ ทุกคน ตอนนี้ยายมะลิกับเพื่อนๆก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์ กด
กด
Subscribe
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 ให้ด้วยนะคะแล้วก็กดติดตาม
ให้ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Good night.